ช่วงนี้ผมออกไปพบปะท่านทูตที่มาก่อนนะครับ หลายท่าน รวมทั้งบางครั้งเนี่ยพบกับท่านทูตที่มาทีหลังผมเช่นกันคือเมื่อกี้ไปพบกับท่านทูตฟิลิปปินส์นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของการทูตมีทั้งโปรโตคอลแบบพิธี โดยหลักแล้วจะต้องเป็นท่านทูตที่มาทีหลังเนี่ยมา call แต่ว่าสำหรับผมในอาเซียนเนี่ยนะครับก็มองว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก็ไล่เลี่ยกันเราไปพบท่าน ผมก็จะได้เห็นว่าท่านอยู่ยังไงนะฮะทำให้นึกถึงประเด็นในเรื่องของว่า cost หรือว่าค่าใช้จ่ายในการ ลงทุนทางการทูตนะฮะจะเป็น sunk cost หรือว่าสิ่งที่ได้ลงทุนไปแล้วกับ ROI Return on Investment ว่า ผลตอบแทนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ไปเจอสถานทูตบางท่านเนี่ย ก็จะมีเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ บางที่ก็เช่าเหมือนกับเราเนี่ย ยกตัวอย่างไปเจอ ท่านทูตของ อินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีลักษณะพิเศษที่ UAE ก็คือว่า ทางรัฐบาล UAE เนี่ยเป็นคน จัดหาที่ดินให้จัดหาตึกให้ ทั้งทำเนียบ ทั้งที่ทำการ ในภาษาการทูตเนี่ยทำเนียบคือ residence ที่ทำการคือ chancery ภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่า embassy นะครับ คือทั้งสองอย่างเนี่ยในภาษาทางการทูตก็เป็น premises นะ premises นะครับ คือทีนี้ เหตุเพราะว่า UAE เนี่ยกับอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในแง่ของความเป็นประเทศมุสลิมร่วมกันนะครับ มีถนนที่ทาง UAE เนี่ยตั้งชื่อเป็นชื่อประธานาธิบดีปัจจุบันของอินโดนีเซียเช่นกัน นะครับ เข้าใจว่าอินโดนีเซียก็คงทำ คล้ายกันนะครับ พอไปทางเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ได้ที่ดินจาก UAE เช่นกัน เพราะว่ามีการลงทุนจากเกาหลีใต้มาก ใน UAE นะครับ ไปอินเดีย อินเดียมีคนอยู่ที่นี่เป็น เกือบ 4 ล้านคนนะครับ เป็นผู้ร่วม ในเรื่องของการก่อตั้ง UAE ในแง่ของการให้คนให้แรงงานมาทำงานนะฮะฟิลิปปินส์ก็มีคนอยู่เป็นเกือบล้านคนเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย ในหลายประเทศ อาจจะมีแนวคิดแตกต่างกัน บางประเทศก็ซื้อ ทำเนียบนะครับบางประเทศก็ไม่ซื้อ บางประเทศก็เช่านะครับ ส่วนที่ซื้อหรือว่าได้มาเนี่ยก็มีหลายแบบ บางทีก็ได้มาแบบฟรีๆ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดพิเศษกันนะครับ บางกรณีก็มีความตกลงกันว่าทั้งสองฝ่ายสามารถไปซื้อที่ดินให้ ซื้อที่ดินได้ใน เมืองหลวงของอีกประเทศหนึ่งนะครับ หรือบางกรณีก็ต้องมีการไปช่วยหาให้อย่างเงี้ยนะครับคือแล้วแต่ว่า ตกลงกันว่าจะเป็นยังไง บางครั้งถ้าเขามา offer ที่ดินให้ เราก็ต้องคิดในเชิงว่าเอ๊ะถ้าเขา offer ให้เรา เราจะไปหาที่ดินให้เขาได้ไหมเนี่ยนะฮะมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าคิดเช่นกัน ตอนที่ผมอยู่ เปรูก็เคยคิดในเรื่องของการหาสถานที่ซื้อนะครับแต่ว่าซื้อ ก็คงต้องดูเรื่องของ finance เรื่องของเงินทองของ ประเทศสถานะว่าเรามีเงินทอง ในขณะนั้นมากหรือเปล่านะบังเอิญเป็นช่วงของโควิดนะครับก็ต้องรอนะครับเชื่อว่านะเชื่อว่า หลายที่เนี่ยท่านทูตหลายท่านก็คงมองดู อยู่ว่าเหมาะสมที่จะซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของการซื้อหรือไม่ซื้อนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับ หลายท่านที่ผมเจอเนี่ยท่านซื้อแล้วท่านก็บอกว่า ท่านเกิดว่าไม่ชอบขึ้นมาหรือว่าทูตคนหลังมาอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ ขยับยากนะครับ เรื่องของการเช่าก็มีประโยชน์แต่ว่าเรื่องของการซื้อก็มีประโยชน์ว่าเป็นการลงทุน ว่าเราเชื่อมั่น ในความสัมพันธ์ลงทุนไป เรื่องการค้าการลงทุนก็จะตามมาเรื่องของ labor เรื่อง soft power เรื่องทุกอย่างเนี่ยก็จะตามมา people to people contact ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ผมเคยอยู่ที่เปรูเนี่ยดูแล หลายประเทศใช่ไหมครับก็ บินไปบินมาในหลายหลายที่เจอกับเพื่อนๆทูตหลายประเทศบางประเทศเนี่ยก็มีทูตเกือบ ทุกประเทศที่เรามี accreditation นะครับ ก็แม้แต่ใน เอเชียเองก็มีหลายประเทศที่ มีทูตอยู่ในเกือบทุกๆประเทศ นั่นก็เป็นเรื่องของว่าการที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยเป็นบ่อเกิดของการค้าการลงทุนที่จะตามมานะครับ คือเป็นเรื่องของไก่กับไข่อ่ะบางท่านก็มองว่าอ่ะก็ต้องให้มีการค้าการลงทุนเกิดขึ้นมามากพอก่อนที่จะไปตั้งสถานทูตบางประเทศก็อาจจะมองว่าไม่จำเป็น มองในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ก่อนแล้วก็ไป สร้างเรื่องการค้าการลงทุน ตามมาทีหลังได้ ซึ่งผมมองแนวโน้มไปในทางนี้นะฮะผมคิดว่าอย่างในช่วงของ pandemic เนี่ยก็มีหลายประเทศแบบปิดสถานทูตบ้างเนี่ยนะครับ ผมมองดูว่าแบบนั้นเนี่ย ก็จะกระทบกับเรื่องของ หลายอย่างหนึ่งเรื่องของ diplomacy เรื่องของ การทูตเนี่ยก็จะด้อยลงไปเพราะว่าไม่มีสถานทูตเนี่ย ก็ยากนะถึงแม้หลายคนบอกว่าอ้าวในยุคปัจจุบันมีเรื่องของเทคโนโลยีนะส่งWhatsApp อะไรกันได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะการไปพบปะ พูดคุยเป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยทำอะไรได้มากกว่าเยอะนะครับตรงนั้น คือผมก็ให้น้ำหนักว่าถ้ามีสถานทูตเนี่ยน่าจะดีอย่างใน UAE เนี่ยบางประเทศยังไม่มีสถานทูตใช่ไหมฮะของเราเนี่ยประเทศไทยโชคดีมีทั้งสถานทูตที่ อาบูดาบีซึ่งดูแลความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ ที่ดูไบเรามีคณะเรามีกงสุลในการที่จะดูแลเรื่องด้านกงสุลเรื่องการค้าการลงทุนอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยเรามีความพร้อมตรงนี้ แต่บางประเทศก็มีสถานทูตอยู่ที่นี่แล้วก็เวลาจะไปดูไบก็ขับรถไปก็แค่ชั่วโมงนิดๆนะครับก็ น่า คือเดินทางก็ถนนหนทางสะดวก เฉพาะบางประเทศมีสถานกงสุลอยู่ดูไบแต่ไม่มีคณะทูตไม่มีสถานทูตใช่ไหมครับ ดังนั้นก็น่าคิดว่าการมีสถานทูตเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญอ่ะเป็นตัวชี้วัดในความสัมพันธ์ ระดับความสัมพันธ์ว่ามีระดับ ambassador level ในความสัมพันธ์ปกติ ใกล้ชิดกัน นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่า คือ return on investment การลงทุนสร้างสถานทูตการลงทุนสร้าง ทำเนียบ ในระยะยาวผลตอบแทน ดีแน่นะครับดีแน่ ส่วนการค้าการลงทุนก็เป็นช่วงไปนะครับ บางคนก็อาจจะคิดในเชิงสั้นๆว่าวันนี้มูลค่าการค้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยตรงนั้นก็เป็นส่วนน้อยนะฮะผมคิดว่า คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องการทูตเนี่ยมีทั้งมิติความมั่นคงเข้ามาด้วยใช่ไหมครับการมีพันธมิตรในหลายๆเวทีในเวทีระหว่างประเทศในเวที UN ในเวที WTO หรือว่าองค์การระหว่างประเทศอื่นๆเนี่ยก็สำคัญไม่ได้น้อยไปกว่าในเรื่องของ เทรดอย่างเดียวนะครับนี่เป็นเรื่องของ ROI มันแล้วแต่มุมมองนะว่าจะมองด้านไหนแต่ถ้ามองด้านแคบอย่างเดียวเนี่ยอ๋อบอกว่าคุณมี cost ในการสร้าง300ล้านสมมติสถานทูตแห่งนี้คุณจะต้องได้ trade มาเท่านั้นเท่านี้ ก็ ส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วไอ้ความคิดแบบนี้ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดนะครับแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือว่าการมีสถานทูตเนี่ย ดีแน่นะครับดีมากๆนะเป็นความสัมพันธ์ที่ปกติกันนะครับในหลายประเทศเราก็จะเห็นว่าเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ normalize แล้วเนี่ยก็ ทูตก็มีการแลกเปลี่ยนทูตกันนะครับแล้วก็การค้าการลงทุนก็จะตามมาทุกอย่างดีๆก็จะตามมานะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่า กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับ เรื่องของการลงทุนนะฮะถ้าวันหนึ่งเรามีกำลังนะฮะการ มีสถานทูตเป็นของเราเอง มากกว่าการเช่าเนี่ยแน่นอนเรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรีนี่ดีกว่ามากนะครับเรื่องของการดีไซน์ตึกเรื่องของ security เรื่องของเอกลักษณ์เรื่องอะไรเนี่ยจะตามมานะครับ ส่วนการเช่าในระยะที่เรายังไม่มีก็มีผลดีนะก็มีความยืดหยุ่นก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นในช่วง 3-4 ปีเนี่ยนะครับที่อยู่ต่างประเทศ ได้หลายประเทศด้วย <laughs> เดินทางหลายประเทศมาภูมิภาคแถบนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เจอท่านทูตหลายท่านท่านก็ได้ให้ไอเดียดีๆเยอะนะครับผมก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะเป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับคิดอะไรออกก็ไม่มีแบบว่าสคริปต์อะคิดอะไรออกก็พูดให้ฟัง ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ